นายจักรพันธ์ จ้อยสุข เกษตรกรชาวอำเภอแกลง จังหวัดระยอง หนึ่งในสมาชิกศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ด้านปศุสัตว์อำเภอแกลง ซึ่งได้เลี้ยงไก่พื้นเมือง ไก่ไข่ และโคเนื้อ ในพื้นที่เกษตรของตนเอง มีการบริหารจัดการฟาร์มที่เป็นระบบ จนได้รับเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรดีเด่นระดับจังหวัด
สวัสดีครับ ผมนายจักรพันธ์จ้อยสุข อายุ ห้าสิบหก ปี เป็นเจ้าของศูนย์เครือข่าย ศพก ด้านปศุสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศพก เครือข่าย ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หกสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลชากพง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง
โอเคก็ทราบว่านะคะเอ่อรายได้หลักของอาจักรเนาะมาจากการเลี้ยงวัว
ครับ ครับ
ทีนี้จะถามอาจักรว่าอาหารที่เราใช้เลี้ยงวัวเนี่ยนอกจากจะเป็นอาหารเม็ดทางการค้าแล้ว
ครับ
อาจักรมีสูตรอาหารอื่นๆไหม
มีหญ้าโม่
อ่า
หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง
โอเค
ไปตัดต้นมา แล้วนำมาโม่ โม่แล้วก็จะมีวิธีการหมัก เอาไว้ให้วัวกิน
อ่าค่ะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจักรอธิบายหน่อยว่าน้ำหมักน้ำหมักที่ใช้หมักกับหญ้าเนเปียเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ครับ หนึ่งน้ำเปล่า สมมติถ้าหญ้าประมาณห้าสิบโล น้ำเปล่าประมาณสัก ยี่สิบลิตรก็ได้ ยี่สิบลิตร แล้วก็เกลือ เกลือประมาณกิโลหนึ่ง เกลือหนึ่งกิโล แล้วยูเรียประมาณขีดหนึ่ง แล้วก็กากน้ำตาลสักโลหนึ่ง
โอเค
อ่า ถ้าจะเพิ่มโปรตีนให้อีกก็ใส่ยีสต์เข้าไปด้วย แต่ต้องคนให้นาน ให้มันเข้ากัน
งั้นงั้นลองผสมให้ดู
อ่า ครั้งแรกคือเกลือนะครับ ใส่เลยเกลือ ไอ้ ยูเรีย ยูเรีย <laughs> อันนี้เป็นยูเรีย ยูเรียหนึ่งขีดนะฮะ ใส่แล้วยูเรีย ต่อไปก็คือเกลือ นี่เป็นเกลือ เกลือเม็ดนะครับ เกลือเม็ด นี่หาซื้อง่าย นี่เป็นเกลือเม็ด เกลือดองปลาก็ใช้ได้นะ เกลือดองปลา นี่ประมาณครึ่งกิโล ต่อไปก็เป็นกากน้ำตาล กากน้ำตาลประมาณหนึ่งกิโล
แล้วก็คนให้เข้ากัน ใช้เวลาหน่อยนะมันละลาย มันเป็นเม็ด อ่าเปิดละ ไม่ต้องร้องยุ้ย มันปิดแล้วมันยังไงอะ
เอาเตรียมเอาหญ้าลงถัง เพื่อทำการหมัก ขั้นแรกคือใส่หญ้าลงไป หนึ่งกระสอบ กระสอบที่สอง ใส่ถังคือสะดวก ถ้าไม่มีลมเข้า อัดให้แน่น ครึ่ง พอแน่นแล้วเราก็เติม เอ่อที่ผสมไว้ กากน้ำตาลเกลือยูเรีย ราด ยัง นี่เสร็จแล้วนะ ตัวนี้ก็ เข็มรัดด้วยเข็มขัดฝาปิด นะครับฝานี่คือฝาปิด จบ จบ
กี่วันคะถึงจะให้
หมักไว้กี่วันถึงจะ
เอ่ออย่างน้อยสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์หรือยี่สิบเอ็ดวัน
ประโยชน์ของการทำหญ้าหมักคือ เป็นการถนอมพืชอาหารสัตว์อย่างหนึ่ง ทำได้ทุกฤดูกาล สามารถใช้ทุกส่วนของต้นหญ้าให้เป็นประโยชน์ และเก็บรักษาได้นาน ใช้พื้นที่น้อย ลักษณะหญ้าหมักที่ดี หนึ่ง มีกลิ่นหอมเปรี้ยว ไม่เหม็นเน่า สอง เนื้อหญ้าไม่เป็นเมือก ไม่เละ สาม หญ้าที่หมักจะมีลักษณะสีเขียวอมเหลือง และไม่มีเชื้อราปน
กระผมขอขอบคุณโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร ศพก.ด้านปศุสัตว์ที่ได้มาดำเนินการกิจกรรมสนับสนุนมอบปัจจัยการผลิตเวชภัณฑ์และพันธุ์สัตว์ องค์ความรู้ต่างๆด้านปศุสัตว์ให้กับศูนย์เรียนรู้ของผมเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่สนใจมาเรียนรู้ต่อไป ขอบคุณครับ